หลังจากที่ทำผิวที่คอก็ดูเรียบเนียนขึ้นค่ะ แล้วก็ริ้วรอยดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ รู้สึก happy มากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่ใส่เสื้อเปิดคอค่ะ ก็จะมั่นใจมากขึ้น ด้วยเทคนิคของคุณหมอสร้อยที่มีการอัลตราซาวด์เวลาที่ลงเข็มคุณหมอทำไปด้วยนะก็อธิบายให้ฟังด้วย ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากขึ้นเลือกถูกแล้วนะคะ ที่เชื่อน้องแพรวที่แนะนำมาให้มาพบกับคุณหมอสร้อยที่ATTA CLINIC ค่ะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็ควรจะต้องเริ่มดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าพอวันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนะคะทั้งผิวตัวผิวหน้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆ โดยเฉพาะร่างกายเราเนี่ยค่ะมันผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ผิวพรรณเราไม่เต่งตึงเหมือนเดิมแล้ว ฉะนั้นก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาพบกับคุณหมอสร้อย เพราะคุณหมอสร้อยมีคำแนะนำแล้วก็ใส่ใจเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เรากังวลใจนะคะ ที่ATTA CLINIC ค่ะ ไม่ผิดหวังที่ได้เข้ามาให้คุณหมอดูแลค่ะ
แพทย์หญิงอทิตา อินวงศ์ หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางรังสีวินิจฉัย หัตถการอัลตราซาวด์วินิจฉัยโครงสร้างใบหน้า ออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์และยกกระชับปรับรูปหน้า